โรยออริกาโน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเรา Snow Story ด้วยนะคะ สวัสดีทุกคน Snow Story นะคะ วันนี้นะคะเราสองคนจะพาทุกคนมาบุกคาเฟ่ที่กาญจนบุรีกันนะคะ และคาเฟ่แรกของเราก็คือมีนาคาเฟ่ค่ะ Signature ของมีนาคาเฟ่นี้ก็คือ baby พิซซ่านะคะอันนี้เป็นรสต้มยำกุ้งนะคะ ถ้าใครมาแล้วต้องห้ามพลาดเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราสองคนขอตัวไปทานข้าวเช้ากันก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพาชมบรรยากาศรอบๆคาเฟ่ค่ะ เดี๋ยวเรามาปรุงพิซซ่ากันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาชิมกันโรยออริกาโน่ จุ๊บ โรยไปหมดแล้วนะเนี่ย
อันนี้เป็น
พิซซ่าต้มยำกุ้งนะคะ เป็น baby พิซซ่า พิซซ่าขนาดเล็กนะคะ
Oh no!
อืม
ขอบไหม
อร่อย
อร่อยก็หิวแล้วอะ
อร่อยนะ แป้งกรอบบางนะคะ แล้วก็มีรสเปรี้ยวของต้มยำกุ้ง ไม่เลี่ยนนะคะ ทุกคนคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่คาเฟ่ที่สองแล้วนะคะ คาเฟ่นี้นะคะมีชื่อว่าบารมีทีแอนด์เทสนะคะ เป็นคาเฟ่แนว earth tone นะคะ มีมุมให้เราเนี่ยเลือกถ่ายรูปได้เยอะแยะเลยนะคะ ส่วนใหญ่ที่นี่ก็จะเป็นแนวหวานๆนะคะ มีมุมดอกไม้ ซุ้มดอกไม้ให้เลือกถ่ายรูปเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรอบๆร้านกัน นี่เห็นรางรถไฟไหม ตอนกลางวันก็จะมาช่วง สิบโมงครึ่งนะคะ แล้วก็อีกทีก็บ่ายสองครึ่ง ตรงนี้นะคะก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ ที่เห็นทั้งวิวภูเขา วิวแม่น้ำแควนะคะ สำหรับเมนูคาเฟ่ร้านนี้นะคะของเราก็จะเป็นเบอร์รี่โซดานะคะ แล้วก็มีกาแฟดริปนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาชิมเบอร์รี่โซดากันก่อนนะคะ ว่าจะมีรสชาติเป็นยังไงนะคะ สดชื่นชื่นใจมากเลยนะคะ ตอนแรกนะคะเราจะสั่งมะม่วงหาวมะนาวโห่ซึ่งเป็น signature ของที่นี่นะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่ฤดูมันก็เลยต้องอดไปตามระเบียบนะคะ
โอเค เดี๋ยวเรามาดริปกาแฟกันดีกว่า ที่นี่ก็มีกาแฟดริปด้วย
อ่า
จะให้เขาดริปให้ก็ได้ หรือว่าเราจะมาดริปเองก็ได้ เรียบร้อย เปรี้ยวหน่อยๆ เปรี้ยวนำมาแหละ
ถึงแล้วนะคะ คาเฟ่ที่สามของเรานะคะ ก็คือ กาญมาชิคาเฟ่นะคะ ทุกคนคะ ตอนนี้เราก็หิวมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปกินของอร่อยๆในคาเฟ่นี้นะคะ ก็จะมีนี่ signature ของร้านเลยนะคะ วาราบิโมจินะคะ เป็นขนมหวาน ต่อมาก็จะเป็นไดฟูกุสตรอเบอรี่นะคะ นี่อันนี้จะเป็นมาจิมัทฉะเซเรโมเน่นะคะ ก็เป็นเซตชงชาเขียวนะคะ แล้วก็มีน้ำมัทฉะเย็น แล้วก็นี่นะคะจะเป็นข้าวย่างแซลมอนนะคะ
ข้าวปลาแซลมอนย่าง
เออ นั่นแหละ ข้าวปลาแซลมอนย่าง <laughs> มาจะชงชาแล้วนะ นี่ช้อนไม้ไผ่ แล้วก็ค่อยๆตักชามา ค่อยๆใส่ทีละน้อยก่อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำร้อนลงไป นี่ เรียกว่าอะไรอ่ะ
ไม้คน
ไม้ ไม้กวน โอ้โห เข้มข้นมาก ใส่ลงไปนิดเดียวเองเมื่อกี้ อุ้ยหอมชื่นใจมากเลยอ่ะ มันขมอ่ะ อ๋อ อันนี้มันขมอันนี้แล้วก็มาหวานอันนี้
อืม
หวานหวาน แล้วก็อันนี้นะคะ วาราบิโมจิ มันเหมือนขนมไทยเลยอ่ะ อืม ต้องกินคู่กับสตรอเบอรี่ ชูรสขึ้นมาเลย เพราะว่าตอนที่เราชิมมันเพียวๆอ่ะ ไม่รู้มันเป็นรสอะไร แต่พอกินกับสตรอเบอรี่แล้วก็อร่อยขึ้นมาเลย ต่อมานะคะ เมนูแนะนำก็คือไดฟูกุสตรอเบอรี่นะคะ อันนี้แค่เห็นหน้าตาก็รู้แล้วว่าอร่อย น่ารักมาก สีสันน่าทานมากเลยอ่ะ สตรอเบอรี่ก็ลูกใหญ่ๆ มา ถึงเวลาที่เราชิมแล้ว โอ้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 
เป็นไง
ไส้ถั่ว อร่อย
อันนี้อร่อยสุด
ใช่ อันนี้อร่อย สำหรับกาญมาชิคาเฟ่นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นสองโซนนะคะ ก็คือโซนสวนเซนนะคะ แล้วก็โซนสตรีทฟู้ดนะคะ และที่เราอยู่ตรงนี้นะคะ เรียกว่าโซนสวนเซนนะคะ จุดเด่นของสวนนี้นะคะ ก็จะเป็นสะพานแดงเนาะ เป็นสะพานไม้สีแดงตรงนั้นนะคะ แล้วก็มีบ่อปลาคาร์ฟนะคะ บ่อปลาคาร์ฟนี้ลึกถึงสองเมตรนะคะ ปลาคาร์ฟเขานะคะ ก็จะเป็นปลาคาร์ฟนำเข้าจากญี่ปุ่นด้วย แล้วก็ปลาคาร์ฟของไทยด้วย แล้วก็มีบ้านทรงญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งเป็นบ้านของเจ้าของเขาเองนะคะ แต่ว่าไม่อนุญาตให้ขึ้นไปนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่คาเฟ่ที่ สี่ แล้วนะคะ The Village Farm to Cafe นะคะ ขอกินน้ำเป๊ปซี่ก่อนให้ชื่นใจนะคะ เพราะเมื่อกี้ร้อนมากเลยนะคะ แต่บรรยากาศของ The Village Cafe to Farm นี้คือแบบร่มรื่นมาก เย็นสบาย เหมือนจะดูร้อนนะ แต่ว่าเย็นสบายมากเลยค่ะ
เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดู บรรยากาศอลังการมาก
อืม ใช่
บอกเลย
ร่มรื่นมาก
จริงๆ
นี่ขนาดนั่งอยู่ตรง outdoor นะคะ ไม่ได้เป็นห้องแอร์ คือยังเย็นสบายเลยอะค่ะ
คนละแบบเลยอ่ะกับเมื่อกี้ เมื่อกี้ร้อนจริงๆ
ใช่ อันนี้แนวร่มรื่น เพราะต้นต้นไม้ใหญ่เยอะมาก แล้วก็มีภูเขาโอบล้อมรอบเลยอะ
อืม
อืม สนามหญ้า ร่มรื่นอ๋อแล้วก็มีนั่นไงต้นไผ่โซนต้นไผ่อะ
ใช่
เดี๋ยวเราไปดูกัน กินเป๊ปซี่ให้ชื่นใจก่อน มินิเป๊ปซี่แก้วน่ารักมากเลยอะ นี่ไงบรรยากาศหลังร้าน ร่มรื่นมากดูสิคะ มีต้นไม้ใหญ่ภูเขา หญ้าสบายตา แล้วก็สบายใจมากนะคะที่นี่ คาเฟ่ที่นี่แตกจากแตกต่างจากที่อื่นก็คือไม่ร้อนนะคะ ร่มรื่น สวย แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากทานอาหารไทยนะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นร้านคีรีมันตานะคะ เป็นเครือเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวเย็นกันที่นู่นนะคะ เนี่ย มองแล้วสบายตามากเลยอะเราอยากมีสวนหลังบ้านแบบนี้อะ
ซื้อสิ
ทำให้หน่อยสิ
ต้องล้านซับขึ้นถึงจะมีเงินซื้อ
คุณผู้ชมอุดหนุนเราด้วยนะคะ <laughs> เนี่ย มันสวยอะ สบายตาสบายใจอะ เป็น feel การพักผ่อนที่สุดยอดจริงๆอะ นี่แหละคือการพักผ่อน ดูสบายสบาย เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ one day trip สี่คาเฟ่เมืองกาญจน์ของเราวันนี้ ถ้าเกิดว่าใครชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเรา Snow Story ด้วยนะคะ ตอนนี้เราสองคนขอตัวกันทานอาหารกันก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะกลับกรุงเทพแล้วค่ะ บ๊ายบาย สนโบราณ
ห่อหมกโบราณเหรอ
ห่อหมกโบราณอืม อร่อยอะ